สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูแพรวนะคะก็จะมาสอนนะคะเล่มนะคะเรียนรู้การอ่านและการเขียนเล่มที่6นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่30นะคะโจทย์เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กับคำนะคะและให้นักเรียนนะคะระบายสีภาพและคำศัพท์ ที่สัมพันธ์กันด้วยสีเดียวกันนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูนะคะคำที่1นะคะคุณครูแพรวนะคะจะอ่านให้เด็กๆนะคะแล้วให้เด็กๆโยงไปหาภาพนั้นนะคะที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ คำแรกนะคะนอโอมอนมเด็กๆโยงจากคำแรกนะคะไปหานมภาพไหนเอ่ยนะคะที่เป็นภาพนมให้เด็กๆโยงไปเลยค่ะ คำที่สองนะคะ เขาเขียนว่าสออามอสามนะคะให้เด็กๆโยงไปหาภาพเลข3ค่ะเด็กๆภาพไหนเอ่ยเด็กๆหาเจอหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆโยงเลยนะคะเด็กๆต่อไปนะคะคำต่อไปนะคะคำที่3ลอโอมอลมนะคะ เด็กๆเห็นภาพลมไหมคะ เด็กๆโยงไปหาเลยค่ะคำว่าลมนะคะโยงไปหาภาพลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สี่นะคะดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนะคะ ภาพไหนเอ่ยที่เป็นภาพดื่มเด็กๆเห็นภาพเขากำลังดื่มอะไรไหมคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆโยงไปหาภาพนั้นเลยค่ะ ต่อไปคำที่5นะคะคำว่า ครีมนะคะคออีมอครีมนะคะ เด็กๆเห็นครีมไหมคะ ไม่ใช่ครีมทาหน้านะคะเด็กๆเป็นครีมที่ คล้ายๆกรรไกรนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆโยงไปหาภาพครีมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายนะคะชออามอชามนะคะเด็กๆภาพไหนเอ่ยที่เป็นภาพชามให้เด็กๆโยงไปให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆและอย่าลืมระบายสีให้ตรงกับคำด้วยนะคะสมมติว่า เด็กๆนะคะ ระบายชามสีชมพูนะคะ เด็กๆก็ต้องมาระบาย คำเป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ เด็กๆ และให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะหน้าที่ 31 นะคะ เขาบอกว่าเติมตัวสะกดแม่เกยลงไปในช่องว่างนะคะเด็กๆตัวสะกดของแม่เกยคือตัวอะไรคะเด็กๆ คือ ยอยักษ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เติมยอยักษ์ลงไปตรงช่องว่างเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านด้วยนะคะ เช่นนะคะคำว่าชาย ชออายอชายนะคะคำที่สอง คำว่าอ้ายนะคะออายออายไม่โทอ้ายนะคะคำที่สามคำว่าป้ายปออายอปายไม่โทป้ายนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะ เติมยอยักษ์ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำหน้านี้แหละนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ คุณครูรอให้คะแนนแต้มสะสมความดีอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวนะคะ ก็ขอเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ